สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่า เป็นเกมที่ สาม ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบ นะฮะ ก็มีเตะกันอยู่ สอง คู่ เริ่มกันที่ บริสตอลซิตี้ ก็เอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป สองศูนย์ ครับ เกมนี้เจ้าบ้านได้ สอง ประตูชัยจาก ทอมมี่ รอล กับเจมี่ แพทเทอร์สัน ส่วนอีกคู่หนึ่ง บอร์นมัธก็เฉือนเอาชนะ นอริชซิตี้ ไป หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของอานัทแดนจูมานั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้อันดับหนึ่งก็เป็นเรดดิ้งครับที่เก็บไป เก้า คะแนนเต็มเช่นเดียวกับอันดับสองอย่าง บริสตอลซิตี้ ก็ เก้า คะแนนเต็มเหมือนกัน อันดับสามเป็นสวอนซี เจ็ด คะแนน อันดับสี่ บอร์นมัธ เจ็ด คะแนน อันดับห้า วัตฟอร์ด เจ็ด คะแนน แล้วก็อันดับหกเป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับมีอยู่ หก คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับทีมที่ยังไม่ชนะใครเลยก็จะมี Nottingham Forest Derby County Wycombe ครับแล้วก็ทีมบ๊วยเป็น Sheffield Wednesday ที่แต้มอยู่มีอยู่ลบแปดคะแนน แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นอดัมอาร์มสตรองของแบล็กเบิร์นที่ซัดไป ห้า ประตู เดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะต่อไปครับเป็นเกมที่สี่ในสุดสัปดาห์หน้าเริ่มกันที่คืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคมก็จะมีโคเวนทรีเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธแล้วก็วันเสาร์ดึกๆครับ สาม ตุลาคมเช่นกันนอริชเจอกับทางดาร์บี้แบล็กเบิร์นเจอคาร์ดิฟเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอกับเพรสตันลูตันทาวน์เจอวีคอมวันเดอร์เลอร์มิดเดิลสโบรครับพบกับทางบาสลีย์ฟอเรสต์เจอบริสตอลซิตี้เรดดิ้งเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ดลอตเตอร์แฮมจะพบกับทางฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับรับการมาเยือนของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แล้วก็สวอนซีจะเจอกับมิลวอลส่วนอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคมมีอีกหนึ่งคู่นะฮะสโต๊กซิตี้ก็จะพบกับทางเบอร์มิงแฮม